โอ้ย เพื่อนๆครับเอาไม่ทันแล้ว ยาวแล้ว โอ้ย รอดสายตานะเนี่ย กิมซุงนะครับ กิมซุงกิมซุง อันนี้ก็แหนง เดี๋ยวออกตรงนี้ โอ้รอดสายตาเอาไม่เป็นไร ปล่อยให้เป็นลำไปเลย ให้แข็งแรงนะครับ นี่ก็แหนง ตอนนี้มีกิมซุงอยู่ในบ้าน3 กอนะครับ3 กอ เกษตรพอเพียงอยากกินอะไรปลูกกินเองครับ มีหมดอันนี้ก็เป็นอัญชันนะครับในรั้วไม้นะครับ นี่ก็ผักติ้ว ผักก้านตรง มีหมดครับ <laughs> โอเค แล้วพบกันคลิปหน้าครับ